สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ บริษัทโจยาชิไฮดรอลิกจำกัดค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์นะคะ รุ่น HJ 1005 นะคะ ตัวนี้สีแดงค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบลมและไฮดรอลิกนะคะ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ 400 กิโลนะคะ ยกต่ำสุดได้ 210 มิลลิเมตรนะคะ ยกสูงสุดได้ 780 มิลลิเมตรค่ะ นี่นะคะ ลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์นะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ ความกว้างของฐานตัวลิฟต์นะคะ อยู่ที่ 220 คูณ 60 เซนติเมตรนะคะ และความยาวนะคะ ความยาวนะคะของฐานลิฟต์นะคะ อยู่ที่ 60 คูณ 60 เซนติเมตรนะคะ ความดันอากาศนะคะ 0.75 ถึง 0.85 MPa นะคะ ตัวนี้นะคะ แรงดันในการทำงานนะคะ 120 ถึง 200 psi นะคะ นี่นะคะจะเป็นลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์นะคะ รุ่น HJ 1005 สีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้านะคะของบริษัทโจยาชิไฮดรอลิกของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบลมและไฮดรอลิกนะคะ หากคุณลูกค้านะคะที่สนใจสินค้านะคะลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางพี่ๆเซลล์ของเราได้เลยนะคะ ที่ www.joyachihydraulic.com ได้เลยนะคะ นี่นะคะ สีแดงนะคะ คุณลูกค้า สินค้าของเราพร้อมส่งนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาทางพี่ๆเซลล์ของเราได้เลยนะคะ เรามีทีมงานช่างนะคะ ส่งของและสอนวิธีการใช้งานให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้พี่ช่างนะคะมาช่วยนะคะ สอนวิธีการใช้งานลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์กันนะคะ พี่ช่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าลิฟต์มอเตอร์ไซค์นี้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็จะมีตัวนี้จะเป็นชุดล็อกเขาครับตัวเราขึ้นระดับ ตัวนี้จะเป็นพวกระบบ manual
ค่ะ
สมมุติว่าในกรณีที่ว่าปั๊มลมเราเสีย เราก็ใช้ตัว manual ตัวนี้ครับเป็นรุ่นขาแบบขาเหยียบได้นะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวคลายระบบเขาคือเหมือนตอนเอาลิฟต์ลงนี่
ค่ะ
เราจะใช้เท้าลงไปแล้วก็มีอะไรบ้างตัวนี้จะเป็นกรณีที่ว่าสมมติเราตั้งตำแหน่งได้ที่แล้วอะไรแล้วก็มันจะมีตัวขาค้ำตัวนี้เนี่ยฮะหมุนลงไปให้ประมาณให้ล้อนี้ลอย มันก็จะได้ไม่เคลื่อนหนีเห็นไหมครับเนี่ยล้อลอยแล้วครับมีสองข้างเลยครับ
ค่ะ
ส่วนระดับตัวนี้จะมีให้สองระดับ คือยื่นออกมาเพิ่มขา ฐานเพิ่มความแข็งแรงขึ้นอีกมันจะได้ไม่โคลงเคงหรือโยกครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นกรณีที่ว่าเราเอารถขึ้นมาแล้วใช่ไหมก็จะเป็นตัวล็อกล้อครับเนี่ย
ค่ะ
หมุนเข้าไป ก็ล้อแต่รุ่นก็แตกต่างกันออกไปอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าจะเป็นล้อเล็กล้อใหญ่ความกว้างของล้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นห่วงรัดในกรณีที่ว่ารถที่ว่าไม่สามารถ เข้าล้อหนีบได้หรือว่าประสบอุบัติเหตุหนักมาก็คือจะต้องใช้เป็นเชือกเป็นเบลต์รัดเพื่อให้รถทรงตัวได้อยู่บนนี้
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ไม่มีแล้วครับตัวนี้สำหรับพวกผมเองคือไว้สำหรับ service สำหรับช่างครับเอาไว้ service ชุด กระบอกตัวนี้ครับชุดกระบอกไฮดรอลิกตัวนี้
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากการใช้งานก็ง่ายๆครับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราลองเอารถมาขึ้นดูครับ
ค่ะ
ครับเสียบเข้าไปปึ๊บ ประมาณนี้ครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้แล้วเราเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ล็อกครับหมุนบีบล้อเข้าไป แล้วก็ปรับตรงนี้ครับ เมื่อกี้ลืมปรับไปครับ
ไอ้บอมมึงใส่ที่กันล้อเหรอวะ กูหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน
หมุนให้ล้อมันลอยครับเพื่อ มันจะได้ไม่วิ่งหนีตอนเราทำงาน
ค่ะ ก็คือทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย
หรือไม่ก็ลูกค้าคนที่ว่าได้ตำแหน่งได้ที่แล้วก็ล็อกไว้เลยครับ
ค่ะ
กันมันเลื่อนกันที่มันเลื่อนครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาดูวิธีการขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็น
ขอดูระบบลมก่อนครับ
นี่ครับ จะเป็น coupler ลมเสียบปกตินี่แหละครับแล้วก็
ค่ะ
บีบได้เลย ไอ้ตัวนี้ก็ล็อกได้ครับเนี่ยครับแบบนี้ครับล็อกไว้อย่างนี้
ค่ะ
จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเราได้ตำแหน่งที่เราได้แล้วครับคือ ตัวล็อกตัวนี้ครับเสียบครับมันมีรูให้เสียบไว้ อย่างนี้ครับ นี่ครับ กรณีขึ้นรถขึ้นเอารถขึ้นทำงานทุกครั้งเราต้องให้เขานั่งล็อกครับเพื่อ
ค่ะ
กระบอกตัวนี้จะไม่ได้ไม่แบกน้ำหนักพอเราเสียบแล้วใช่ไหมครับเรามากดตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คือ
ล็อกไว้แล้ว
ล็อกแล้วครับกระบอกจะไม่แบกน้ำหนักด้วยแล้วก็ช่วยรัก safety กระบอกไม่ให้พวกซีลน้ำมันอะไรพวกนี้แตกไวอ่ะทีนี้ก็
ค่ะ
พอที่ทำงานได้แล้วครับตอนนี้
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ครับ
ก็ประมาณนี้นะคะตัวนี้วิธีการดูแลรักษาเราทำยังไงดีคะพี่
ที่การดูแลรักษาก็จะมีเป็นพวกเห็นร่องพวกนี้ไหมครับเนี่ย ร่องพวกนี้ครับที่ว่ามีลูกล้อวิ่งอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เอามันเอาเป็นพวกจระบีก็ได้ทาครับทาไว้เนี่ยพวกนี้ครับ
ค่ะ
เนี่ยล่างบนเลยพวกนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยจะมีลูกล้อมีรางวิ่งอยู่ก็เป็นพวกจระบีก็ได้ครับทา อะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อมาหมั่นการหล่อลื่นอย่างพวกนี้ก็ พวกชุดสไลด์พวกนี้ก็แล้วก็เอาเป็นพวกโซเน็กหรือไม่ก็เป็นพวกจระบีสเปรย์ก็ได้ครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อไหนนะหรือหาซื้อได้ตามพวกร้าน DIY ก็ได้มีขายอยู่
ค่ะ
ราคาก็อาจจะถูกมานิดนึง
ถูกหน่อย
ก็ได้ครับพวกนี้ฉีดได้หมดเลยครับ
ค่ะ
เนี่ยพวกข้อต่อที่ว่ามีการขยับการเคลื่อนไหวพวกนี้ก็เป็นฉีดได้ครับ
ค่ะ
พวกโซเน็กก็ได้ WT10 หรือจะเป็นจระบีสเปรย์ก็ได้ครับ นี่ก็พร้อมใช้งานสมมติว่านี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราจะลดลงใช่ไหมครับก็ตัวนี้ล็อกมันนั่งล็อกอยู่
ค่ะ
เราก็จะกดขึ้นหน่อยนึง เพื่อให้คลายล็อกเพื่อเราจะดึงสลักตรงนี้ออก
ค่ะ
เห็นไหมครับดึงออก ล็อกตัวนี้จะมี2ระดับครับไอ้ล็อกตัวนี้ จะเป็นระดับสูงสุด
ค่ะ
ก็คือประมาณว่าอาจจะพวกเป็นพวกทำเครื่องหรืออะไรพวกนี้
ค่ะ
แต่ถ้าต่ำลงมาหน่อยก็จะเป็นแบบอาจจะทำพวก body ภายนอกอะไรพวกนี้ครับประมาณนั้นก็ดึงออกใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็จะมากดตัวนี้กรณีที่ว่าเรายืนทำเราใช้เท้าเหยียบได้เลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้สามารถควบคุมได้ว่าลงช้าลงเร็วอยู่ที่เท้าเราครับ นี่ก็ค่อย นะครับค่อยๆไหลลงนะถ้าเรากดหนักๆเลยก็จะลงประมาณนี้
ค่ะ
เนี่ยเราสามารถควบคุมด้วยเท้าเราได้ครับ
ค่ะ
นี่ครับ ค่อยๆกดลงไหมครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับเนี่ยอย่างว่าที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าถ้าเกิดกรณีถ้าเกิดว่าปั๊มลมเราเสียนี่ครับเป็นเมนวลครับนี่ครับ ใช้เท้าเราได้ครับ
ก็คือใช้ตัวนี้ได้
จะถือโอกาสออกกำลังกายขาไปในตัวด้วย
<laughs> ค่ะ
<laughs> เนี่ยประมาณนี้เนี่ยครับ
ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้งานง่ายเลยนะคะพี่
ครับ ตัวนี้สามารถได้ทั้งรถเล็กรถใหญ่บิ๊กไบค์ได้หมดตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้400 กิโลครับ
กิโลใช่ค่ะ
กดเสร็จแล้วแล้วก็นี่ครับมาคลายตรงนี้ออก นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลดลงได้เลย
ค่ะตัวนี้นะคะก็เป็นลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์นะคะ รุ่น HJ1005 นะคะ ของบริษัทโจยาชิไฮดรอลิกของเรานะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ลูกค้าวิธีการดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ตัวนี้ หากคุณลูกค้านะคะที่สนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาทางพี่ๆเซลล์ของเราได้เลยนะคะ ที่ www.joyachihydraulic.com ได้เลยนะคะ
ให้เป็นยางออก
อืม
สินค้าตัวนี้ของเราก็จะมีเป็นสีแดงนะคะ คุณลูกค้า
ดัดเอานะ
นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ที่เรานำมาเสนอก็จะเป็นลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์นะคะ รุ่น HJ1005 สีแดงนะคะ ตัวนี้ หากคุณลูกค้านะคะที่สนใจสินค้านะคะ ทักเข้ามาทางพี่ๆเซลล์ของเรานะคะ ที่ www.joyachihydraulic.com นะคะ เรามีสินค้าอีกหลากหลายมากมายเลยนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้เลือกซื้อกับเรานะคะ วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากวันนี้นะคะ ทางเราผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ